สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่าน วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
บุกกันคนละหมัด ซัดกันคนละที
วันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับนะเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ก็ช่างยันบอกFC แล้วนะว่าถ้าช่างยันมีเวลานะจัดให้ทุกๆวันนะครับ มีเวลาจัดให้แน่นอนนะครับนะ วันนี้ก็ อยู่กันในหมากรุกไทยออนไลน์ขั้นเทพนะจับคู่มาเจอกับคุณ user นะ ตามท้ายด้วย6153นะฮะ ช่างยันก็มากับสไตล์ของนะม้ายงขวาอีกเหมือนเดิมนะ คู่ต่อสู้ท่านนี้น่าจะเป็น user ใหม่นะครับนะที่น่าจะเพิ่งเข้ามานะก็ต้องเดิน ให้ระวังตัวหน่อยนะครับนะ ก็ จังหวะนี้เราก็ขึ้นเป็นลูกทรงของม้ายงขวาไปนะคู่ต่อสู้เป็นม้าเทียมมานะ ม้าเทียมเบี้ยคู่กลางนะครับ ช่างยันก็นะฮะเอาขุนไปเก็บด้านซ้ายมือนะเก็บเข้าป้อมเพื่อโจมตี คู่ต่อสู้ยัดเบี้ยเข้ามาก็ยัดขุนขึ้นไปนะ ประจำการได้แล้วแม่ อะไรเนี่ยครับ โยกม้ามาแบบนี้มีความหมายอะไรหรือให้แทงจะตีลุก เราไม่แทงหรอกเราไม่แทงคุณหรอกถ้าแทงแบบนี้คุณตีลุกผมสิครับผมไม่แทงนะผมเอาเรือมากดก่อนเอากดขุนหลบหนีไปแล้วอันนี้มากดใหม่อีกทีนึงนะเราชอบกดนะ กดเขาไว้ขุนนะ อ่ะแม่มาตัวนี้นะมายืนจังก้าอยู่แบบนี้ก็ปล่อยเขาก่อนนะฮะปล่อยเขายืนไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเมื่อยเขาก็พักเอง แน่จ้ะจะให้เราแทงอีกนะแทงมาก็เอามาตีลุกนะครับเพื่อนๆนะแบบนี้เรายังไม่อยากตีนะเรายังไม่อยากยังไม่อยากแทงแต่นี้ก็กินตัดกู้เข้าไม้เอาแล้วนะครับจะเปิดโจมตีแล้ว ดูแต้มกันให้มันนะครับแต้มนี้ยัดเม็ดขายเม็ดเข้าไปเลยโอ้โหเนี่ยแทงมายืนเท่ไม่ได้แล้วนะเราไม่ยืนนะเราไม่เอาเบี้ยแทงด้วยเอาเม็ดขายไปเลยกินหรือเปล่าเอากินตัดเข้ามาเอามากิน กวบเข้าไปนะเบี้ยกินเบี้ยซ้อนนะ เอากินเบี้ยซ้อนเราโจมตีทั้งโคนนะ แล้วเรือโจมตีด้วยเอาแม่มีการเอาเม็ดมาขายคืนเอามาขายคืนก็เอาหมากินกวบเข้าไป เอาหมากินกลับไหมนะเม็ดเสียสองเอาแบบนี้ก็กินกวบเข้าไปอีกนี่โอ้โหนะได้สองคืนได้สองคืนนะฮะตอนนี้ก็เหลือ สองคนกับสองม้าสู้กันนะเหลือเท่ากันเบี้ยก็2 4 5 6โอ้เบี้ยเรามากกว่าตัวหนึ่งเอาแทงผูกเขาไว้ นะโอ้โหเบี้ยตรงกลางนี่ชะเง้อหงายชะเง้อหงายเตรียมจะหงายอีกนะ เตรียมกำลังเป็นเม็ดนะเป็นเลื่อนยศเป็น ไหนสิบ <laughs> นี่ไหนสิบก็มาด้วยนะโอ้ปูเบี้ยเข้ามาก็เอาโคนขึ้นไปรับมาแทงเข้ามาแทงมากินเลยแทงมาเอาม้าแหมเขามีม้าสองตัวนี่ต้องระวังให้ดีนะ สมุกสมาร์ทมาตีผงตีผงลุกคงลุกคาดนี่หงายท้องได้เลยนะ เข้ามาจังหวะนี้ เอาโคนขึ้นไปรับ นะ เอาโคนขึ้นไปรับไว้ก่อนนะฮะ กูต่อสู้นี่ม้าเขาจะนะต้องเฝ้าเบี้ยไว้หนึ่งตัวแม่ปูมาสามเบี้ย ปูมาสามเบี้ยจังหวะนี้จะแทงตรงไหน แต่นี้ก็ยัดเบี้ยขึ้นไป นะชักชวนให้แทงเข้ามาแทงเข้ามาก่อนนะแทงเข้ามาถ้าแทงเข้ามาเราก็ยัดโคนขึ้นไป โอ้แต่ก็ เข้ามากินกินหงายโอ้เขาได้หงายเอ้าเขาไม่กินเขาไม่กินเรากินก่อน นะแต่เมื่อกี้นะถ้าเขาเอามากินเขาได้หงาย แต้มนี้เอาโขนยัดเข้าไปนี่เขาไม่ได้หงายแล้วไม่ได้หงายแล้วนะ เบี้ยมีปัญหาอีกแล้วนะเบี้ยเขา สองตัวเอาเขากินตัดเอากินตัดเราก็กินควบเข้าไปด้วย โอ้นะ เอา เรือมาโอ้เขาได้ทีเดินก่อนจังหวะก่อน อย่างนั้นเราเอาผ่องไปทีนึงก่อนนะเอาผ่องไปทีนึงก่อนจังหวะลุกก่อนนะครับ ลุกนะลุกต้องกินหรือไม่ต้องตัด แบบนี้พอได้ตัวง่ายก็เอาขุนเข้ามานะผูกเข้าไว้โขนผูกเข้าไว้นะ โขนผูกเข้าไว้ เราก็นะเดี๋ยวเบี้ยด้านขวามือนะเบี้ยตรงกลางเขาก็จะขาดโอ้โห ชัวแรกแล้วเจ้าเรือมาแทงลุกอีกแล้ว แบบนี้เอาไงดีเอากินตัด ต้องกินตัดอย่างเดียวกินตัดเขาเอาม้ากินกินม้าเขาไม่เอาม้ากินเราก็แทงสวนกันไปนะโคนก็ต้องมา ติดอยู่ตรงนั้นนะอยู่ด้านซ้ายมือกินตัด กวกเข้าไป นะเอาม้ากินลุกไม่ได้นะม้ากินลุกก็ม้า ผมก็กินนะเอากินก็กิน กินแต้มนี้นะไม่กินแล้วนะโอ้กินไม่ได้นะกินไม่ได้โดนตีลุกโคนหายเลยนะ แบบนี้ก็เอาเบี้ยกันเข้าไว้นะเอากูต่อสู้เอาโคนเข้ามาถ้ายัดโคนเข้ามาแบบนี้จะกินโคนหรือเปล่า แต่ไม่ได้นะ โคนจะกินเบี้ยก็ไม่ได้นะ จังหวะนี้ กินเบี้ยด้านขวามือเราก็เอาเรือออกไม่ได้นะแต้มนี้เราไม่กินเบี้ยด้านขวามือนะเราต้องการ เอาโคนขึ้นไปแล้วก็อาจจะต้องกินม้านะเอาเบี้ย หงายกินเบี้ยความ โกบเข้าไปเขาต้องขุนมากิน นะขุนมากินเพราะเราต้องเอาโคนลุกเข้าไป ขุนเข้าไปในตาเดียวนะแล้วเราก็ลุกกินมานะลงไป ลงไปลงไป ลงไปครับนะคุณต้องลงไปอย่างเดียวนะเรือบังคับมาอยู่แล้วออกไม่ได้นะ อ้าว ลงไปลงไปแทงลุกเข้าไปกินม้านี่เราต้องการกินม้าก่อนม้าตัวนี้อันตรายนะ อ้าวหงาย ถอยไปก็ เอาโคนกินม้ากวบเข้าไป นี่ กินม้ากวบเข้าไปแล้วก็เอาเรือออกไปตีลุกเข้าไปโอ้พองพองขอพองมั่งแม่ไม่ได้พองมานานหลายวันแล้วเนี่ยขอพองสักทีนึงอ้าว พองพองเข้าไป หลบมาจังหวะนี้ ออกไปตรงไหนเดีย กินเบี้ยดีไหม กินเบี้ย ออกไปกว้างๆ หรือโอ้จับกินเบี้ยดีกว่าจับกินเบี้ยนะ เอาเขาตีลุกเอาตีลุกก็ปิดเข้าไปอีก ปิดเข้าไป โอ้เขากินแต้มนี้นะเขากินนะแต่เราไม่กินนะเราไม่หิวนะเราไม่หิวเราก็ต้อง ขยับก่อนดีกว่า นะ ขยับก่อนไม่เป็นไรโคนเขายังมีปัญหาอยู่ขยับเข้าโคนมากินนะ เอาโคนมากินเราก็มาออก จังหวะนี้เอา เรือตีลุกเข้าไปก่อนนี่เรือตีลุกเข้าไปก่อน เรือเขามาบังเรือนี่เราตีลุกนะตีลุกได้ไหม นั่นสิ อ้าวไปไหน ออกด้านไหนด้านไหน ด้านไหนนะอ๋อออกด้านนี้อ้าวออกด้านนี้ก็ขออีกหนึ่งทีนะขอผ่องอีกหนึ่งทีนะ การตีลุกการทำทีนี่นะสำคัญนะครับเพื่อนๆนะอย่าลืมนะครับตีลุกตีผ่องเนี่ยสำคัญเป็นจังหวะเป็นการสร้างจังหวะให้เราได้เดินอีกทีนึงนี่เราได้เดินอีกทีเราไม่ต้องกลัวนะเบี้ยเราไม่ต้องกลัวเราลุกเข้าไปอีกนี่เราได้ทีเดินอีกนะเห็นไหมฮะเราได้เดินทีเดินนะคู่ต่อสู้ ต่ำไปแล้วต่ำไปแล้วนะต่ำลงไป ต่ำลงไปแต่นี้ขออีกหนึ่งทีลองดูนะลองดูอ้าวนี่อยู่ของแปดสวยเลยสวยได้เลยนะทิ้งให้กินเลยนะครับเบี้ยกินลงไปเลยนะผมไม่เอาแล้วเบี้ยนะเอาผมไม่เอานะผมกลับมานะกลับมาบังเอามาบังจับกินเบี้ยเขา ขุนเขาออกไม่ได้นะอยู่ตาแปดแล้ว ขุนออกไม่ได้ แต้มนี้เอาม้ากลับมาจับกินเบี้ย เรือเขาตีลุกไม่ได้ตาม้าเรือด้านบนตีลุกไม่ได้ตาม้าเอาแล้วก็ เอาม้ากลับมาจับกินเบี้ยนะขู่ไปในตัวด้วย แล้วก็เราอาจจะต้อง นี่จับกลับมานะจับเบี้ยด้วยนะฮะแล้วก็ป้องกันไว้ด้วยแต้มนี้ป้องกันได้สวยงามเหมือนกันนะมาตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้ดีมาก แล้วเราก็จะต้องนะพยายามเอาเรือออกไปนะครับนะ ตรง center เราก็ยังดีกว่านะมีเบี้ยมีม้ามีเรือโอ้โหคุม center นะ หมากรุกก็ต้องเล่นกันตรงกลางอ๋อจะกินนี่ ม้าเรากินยังไม่ได้นะปล่อยให้กินอีกหนึ่งตัวนะให้เขากินไปนะเรากินเบี้ย เดี๋ยวเราจะเอาเรือตีรุกจนนะอ้าว เราจะเอาเรือตีรุกจนกินเบี้ยเราก็ กินเบี้ยด้วยนะ เอาอย่างไงดีนะ กินเบี้ยอ๋อเบี้ยตรงกลางเราไม่ขาดอยู่แล้วนะม้าเรากันอยู่ โอ้เรากินกกเข้าไป ถ้าคู่ต่อสู้ตีรุกเข้ามาด้านล่างทำไง นั่นสิ ตีรุกเข้ามา ตีรุกเข้ามาด้านล่างนี่ต้องลงล่างนะขึ้นบนไม่ได้นะ ตายแน่นอนนะ ตีไหมถ้าเขาตีก็ต้องเสียจังหวะหนึ่งทีนะตีเขาเสียจังหวะแล้วก็เบี้ยตรงกลางก็เสียด้วยนะเพราะว่าเรามีสองปากนะทั้งอ๋อ แหมเอาเรือมา แบบนี้ เอาเรือมาแบบนี้เอาเรือมา ขู่ซ้อนเลย นะหมากอ่อนไว้ก่อน ขู่ซ้อน ให้เขากินลุกไปกินก็กินไปนะไม่เป็นไรนะจังหวะนี้เราจะลุกจนนะนี่เราจะลุกจนลุกจนอ้าวจังหวะนี้เรามีลุกจน เรามีลุกจนนะครับนะเราทิ้งให้กินฟรีนี่ไม่ใช่ว่า กินเราเปล่าๆนะครับแต้มนี้มีจนนะครับ แล้ว มีจังหวะให้เล่นอีกนะ เขาตีลุกไม่ได้นะมาเรายังยืนอยู่สวยงาม นะ เขาแทงม้าไม่ได้แบบนี้นะแบบนี้เราก็ เอา หนีเรือนะแบบนี้หนีเรือไปขู่ซ้อนเรือนะจะตีลุกกินเรือเขา จะตีลุกกินเรือ เรื่องของเรื่องนะเอาเรือกลับ เอาเรือไปซ้อนเรือนะ หนีเรือด้วยนะฮะหนีเรือมาซ้อนเรือ ซึ่งเรือ ด้านซ้ายมือนะเขาตีลุกเราไม่ได้นะม้าเรายังกันอยู่นะเอามาซ้อนนะขู่นะ ขู่กินเรือนะ ปัญหาเขาเกิดก็คือเขาจะต้องหนีเรือนะเขาไม่หนีเรือเรา ก็ อย่างนี้เขามาผูกอ๋อมาผูกแต้มนี้นะโอ้โหแต้มนี้มีลูกเล่นสวยงามนะครับแต้มนี้นะ โอ้โหเพื่อนๆนะเพื่อนๆตีลุกเข้าไปแบบนี้ก่อนนะ ตีลุกเข้าไปอ้าวเขาหนีมาแบบนี้นะแล้วก็เอาม้ากินลุกเข้าไป เขาหนีอีก หนีอีก หนีอีกเอาเรือกิน ลุกเข้าไป โอ้โห นะกินลุกเข้าไปอีก แล้วก็เอาม้ากินเรือกบเข้าไป โอ้โห นะแหมแต้มนี้เปิดลุกกินลุกนี่สุดยอดเลยนะครับตีลุกทำทีไปด้วยนะ มัน โอ้ซัด แลกกันคนละหมัดซัดกันคนละทีนะโอ้โห เอาไปนะ ขุนไปละเอาไปละนะพอแล้วนะพอทำแล้วพอทำนะ พอตีจนทำจนนะ ขึ้นมาแบบนี้นะมันเรืออยู่ไม่ดีเดี๋ยวขยับก่อนขยับผ่องไปทีนึงก่อนเอาลงไปข้างล่างก่อน ลงไปข้างล่างกันไม่ให้มาก่อน กันไม่ให้มา กันไม่ให้มา กูจะสู้ไปไหนนะ ขุนโคนเบี้ย เดี๋ยวเราก็ตัดสองก็ยังได้นะ เอาม้ากินเบี้ยก็ยังชนะนะครับนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เอานะเข้าไปเรื่อยๆนะบดเข้าไปเรื่อยๆบี้เข้าไปเรื่อยๆเอาเรือ ลุกเข้าไปอีกหนึ่งลุกหนึ่งลุกนะ หนึ่งลุกเอาไปด้านนี้แบบตีลุกเข้าไปอีกหนึ่งลุกนะ นี่จังหวะนี้ตีลุกเข้าไปอีก ตีลุกเข้ามาเข้ามาแบบนี้เหรอ เอาขุนมานะ เรือมาติด ขุนมาติดเรือไม่ได้นะขึ้นมาก็ไม่ได้นะม้าคล้องอยู่ จังหวะนี้หนีอะไรดีเอาหนีลงไปด้านล่างอ๋อหนีลงไปด้านล่างขุนขึ้นเลย ขุนขึ้น เกาะนะทั้งโคนทั้งเบี้ยเอามาแบบนี้ก็เจอ เอาม้าเอาเรือตี เรือตีลุก แล้วก็ไปไหน เอาม้าตีลุก ม้าตีลุกเข้าไป ม้าตีลุกแล้วก็ เนี่ย ม้ากลับมาใหม่กลับมาใหม่นะ อาจจะผิดจังหวะอ้าวเขาถ้าขึ้นไปแบบนี้ก็ ขุนเข้าไปนะ จนแล้วครับจนแล้วจนแล้วนะแต้มนี้นะจังหวะนี้ เดินอะไรก็จนนะ เดินแบบนี้ก็เอาเรือตีลุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับ วันนี้นะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างนะอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะ
ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย